ก็สวัสดีครับมาพบกับผมลุงจอห์น นะครับผม Channel ก็วันนี้เราจะมา สอนวิธีการซื้อแมคโครแล้วกันนะจ๊ะหลานๆทุกคน ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการซื้อแมคโครนะครับผมในเกม Construction Simulator 3 นะครับผม ก็ การซื้อแมคโครก็ง่ายๆครับซื้อง่ายมาก นะครับผมขอให้เรามีเงินเราก็ไปซื้อได้หมดนั่นแหละเนาะ โอเคครับนี่ผมจะมารีวิวแมคโครผมเบื้องต้นก่อนนะครับผม นี่เดี๋ยวเราขอถอยก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะนำรถกลับอู่ทุกคันนะครับผมไป เดี๋ยวให้มันวาร์ปกลับไปที่บ้านเราทุกคันนะครับผม ว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนรถแมคโครเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามรถเรากลับมาให้หมดก่อนนะครับผม โอ้คันนี้จอดอยู่นี่อยู่แล้วนะไม่ต้องไปตาม ต่อไปแมคโครน้อยแมคโครน้อยแมคโครน้อย นะครับผม แมคโครน้อยเอามันกลับไปไว้ที่บ้าน นะครับผม ไม่รู้เขามีวิธีลัดกว่านี้ไหมลุงจอนไม่รู้นะลุงจอนเคย ทำแต่แบบนี้นะครับผม ใช่ไหมไม่รู้ดิ ก็เลยเขามีวิธีลัดไหมครับแต่ลุงจอนไม่มีนะครับผมโอ้คันนี้ไว้นี่แล้ว คันนี้ไว้นี่นะครับผม คนอื่นเขามีวิธีลัดกันไหมครับผม วาร์ปกลับบ้านอะไรแบบนี้มีไหม ลุงจอนทำเป็นแต่แบบนี้นะครับผม นี่ไง ให้มันกลับบ้าน ก็มีค่าเท่าเดิมครับผมก็เหมือนเราวาร์ปแหละครับผม เนี่ยกดผิด ลุงจอนกดผิดลุงจอนขอโทษเด้อล้านๆทุกคนเอ้ย ไปบ้าน รถทุกคันเราจะเอาไปไว้ที่บ้านหมดครับผมตอนนี้ ลุงจอนมีรถกี่คัน เนี่ยอ๋อ มันจะไว้ที่บ้านมันไปเก็บรถใส่ในโกดังนี่หว่า โอ้ยลุงจอนนี่แย่นะครับผม ออกมาไว้ confirm คันนี้ก็อยู่ในโกดังนะครับผมเอาออกมา นี่ก็อยู่ในโกดัง confirm โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านเราครับผม ไป ว้าไปที่บ้านนะครับผมมันลุงจอนมีรถกี่คันโอ้ ก็รถตอนนี้รถลุงจอนก็มาจอดเกือบหมดแล้วนะครับผม ว้าว เดี๋ยววันหลังลุงจอนจะมารีวิวเนาะวันนี้ไปซื้อรถแมคโครก่อนนะครับผม ไปที่ ที่เร็วเซอร์ครับผมสำหรับวิธีการซื้อแมคโครเนาะก็ง่ายๆครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผมแล้วก็เข้าไปที่ โรงซื้อนะครับผมเรามาดูรถนะครับผมเราจะเลือกคันไหนดีเอ่ย ก็วันนี้ลุงจอนก็จะมาซื้อแคทอีกหนึ่งคันนะครับผม ไม่รู้รถคันอื่นมันปลดล็อกหรือยังนะ แต่ลุงจอนจะมาซื้อแคทนะครับผม ซื้อรถแมคโครแคสดีกว่าเนาะโอ้นี่ไง แมคโคร cat นะครับผม นี่ครับผมกดไปไอตัวตรงกลางนี่มันไอที่เขียนว่า 1,000 นะมันจะเป็นตัวยืมนะครับผม อันนี้เราซื้อเลยเพราะว่าเรารวยมากนะครับผม ว่าเรารวยมากนะครับผม เราก็ซื้ออันนี้ด้วย ซื้ออย่างเดียวครับผม เรารวยมากครับผม เราก็ต้องซื้อหัวลากนะครับผม ไม่ใช่ซื้อแต่หางนะครับเราต้องซื้อหัวลากด้วย เดี๋ยวนี้ลุงจอนจะพาขับรถกลับนะครับผมลุงจอน จะไม่วาร์ปนะครับผมเราจะขับรถกลับนะครับผม เอาหัวลากอยู่ไหน เรามาดูหัวลากนะครับผม หัวลากคันนี้เลยแพงดี โอเค โอ้ สุดยอดครับผม กดผิดเดี๋ยวไปดูที่ รถหัวลากแล้วกัน โอ้หัวลากครับผม หัวลากคันใหม่ลุงจอนนี่แมคโครแคท โอเคครับผม โอเค โอ้โคตรเท่ครับผม แต่เสียงเดินมันสมจริงดีนะโอ้โห เดินไวแล้วโอเค ลุงจอนขออนุญาตแคปนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มีรถแมคโครนะครับผมเราก็ได้ทำการซื้อแล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะนำแมคโครแคทคันนี้กลับบ้านเนาะ เราต้อง เวลาเดินถอยเราก็ต้อง เดินทั้งสองเละสองเท้านะครับผม ไม่ใช่ดิสองสครับสองขางสองอันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงอะ เดี๋ยวถ้าเราแบบเดินแบบ มันดอนรูเลอร์อะไรนะ สปอกเกอร์สปอกเก้มันจะพังนะครับผมไม่รู้เรียกหาอะไรลุงจอยก็ไม่รู้กัน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ sprocket ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกลุงจอนนะครับว่าเขาเรียกอะไรนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีภารกิจนำรถแมคโครกลับบ้านนะครับผม โครคันใหม่ของเราเอง เจ้าแคทนะครับผม ลุงจอนจะซื้อไปถมบ้านนะครับผม รถลุงจอนก็มีเยอะอยู่แล้วนะในโกดังอ่ะ โอเคครับผม ก็โอเค เราจะนำรถเจ้าแคทขึ้นคันนี้นะครับผม โอเค แล้วเราก็ย้ายไปขับรถแคทนะครับผม เดี๋ยวขอเป็นมุมมองภายในนะครับผม ครับ โอเค เราต้อง เดินหน้าใหม่นะครับผม โอเค เห็นนะครับผม เราต้องมองหน้ามองที่แท็กด้วยนะครับผมให้แท็กมันตรง ให้แท็กมันตรงกับ เนี่ยครับตัวขึ้นนะครับผม โอเคเราก้มดูแท็กก่อนครับผม แท็กตรงไหม แท็กไม่น่าตรงนะครับผมนี่ มันกินฝั่งนี้เกินมากนี่ แล้วเราจะขยับนะครับผม โอเค แล้วก็ ทำการโอเคตรงกันนะครับผม เราก็เดินหน้าขึ้นช้าๆครับผม โอเคเนาะ ตอนนี้รถโคเราก็ตรงกันนะครับผม แล้วก็ทำการเดินหน้าขึ้นช้าๆครับผม โอ้เบี้ยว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 นะครับผมอันนี้เราบังคับมือไม่ดีนะครับผมมันก็เบี้ยว ปึ๊บโอเค โอเคครับผมเราจะมาดูมุมด้านหน้านะครับผม มันก็ใหญ่อยู่นะครับผมไอตัวไอแท็กเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วนะครับผม โอเค ตรงไหมน่าจะตรงอยู่นะครับผมตัวนี้โอเค ไม่รู้มันขึ้น2คันได้ไหมครับผม น่าจะได้นะคุณจอนว่า โอเคครับผม โอเค ว่าเราต้องเอารถบดขึ้นก่อนวะ ลุงจอนว่าเอารถบดขึ้นก่อนนะเหรอครับผม โอ้เอาแมคโครแคทลงก่อนนะครับผม เราจะเอารถบด ข้างหลังขึ้นก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุงจอนขอ อนุญาตเอารถไปขึ้น โอเค โอเคนะครับผมสวยงาม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว อ๋อเดี๋ยวลุงจอนจะเปลี่ยน เวลาลงคลิปนะครับผมเป็นบ่ายสามครึ่งนะครับผม เพราะว่าเผื่อเด็กๆหลานๆไปเรียนด้วยนะ ลุงจอนก็จะเผื่อไว้นะครับผม โอเค เนาะเดี๋ยวเราไปเอารถบดมาขึ้นก่อนนะครับผม รถบดมันจะขึ้น2คันได้ไหมนี้ลุงจอนก็ไม่รู้นะผม เดี๋ยวจะลองเอาขึ้น2คันดูครับผม ถ้าขึ้นไม่ได้แล้วก็ขนกลับทีละคันนะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะขนรถบดกลับก่อนนะครับผม เราจะรถบดกลับก่อนนะครับผม แต่สมมติมันขึ้น2คันไม่ได้นะ เราก็จะต้องเอารถบดกลับก่อน โอเค ทำการล็อกโซ่ นะ เอ๊ะมันยังไงวะ เอาโอเค เดี๋ยวลองเอาขึ้น2คันก่อนนะ ลุงจอนว่ามันต้องขึ้น2คันได้ดี เดี๋ยวแมคโครขึ้นก่อนถ้างั้นอ่ะโอ้ยยุ่งยากเว้ย โอเคนะก็ EP นี้ก็มาสอนวิธีการซื้อแล้ว EP หน้าเราจะมาเอารถแมคโครกลับบ้านกันนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม